สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่ช่อง Hermionepi กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่ Outfit Hacks ใน EP ที่ 7 กันนะคะ บอกเลยว่ารอบนี้ห่างหายไปร่วม 4 เดือนเลยนะคะกลับมาแล้วนะคะกับ Outfit Hack ในช่วงบนนะคะนั่นก็คือช่วงคอเซ็ตหรือว่าช่วงอกนั่นเองค่ะ เริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ เป็นการผสมกันระหว่าง Dress Baby Doll นะคะ อก Shadow Empress แล้วก็อก Winter Guardian ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวอก Baby Doll นะคะ ราคา 24,000 จะกลับมาขายในร้านค้าทุกๆ เดือนมิถุนายนถึงกันยานะคะ อก Shadow Empress ราคา 20,000 จะกลับมาขายทุกๆ เทศกาลวันฮาโลวีนนะคะ ในร้านค้าอีกเช่นเดียวกันค่ะ และอก Winter Guardian นะคะ ราคา 24,000 จะกลับมาขายในร้านค้าทุกๆวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ของชิ้นต่อมานะคะเป็นการผสมกันระหว่างกระโปรง Ghost Lolita นะคะ Dress Opposite Attract แล้วก็เจ้าตัวอก December Dream นั่นเองค่ะ ซึ่งกระโปรง Ghost Lolita นะคะ ราคา 5,000 candy จะกลับมาขายในร้านค้า candy เทศกาลวันฮาโลวีนค่ะ Dress Opposite Attract นะคะ ราคา 35,000 จะกลับมาขายในร้านค้าเทศกาลวันวาเลนไทน์ค่ะ อก December Dream นะคะ ราคา 18,000 จะกลับมาขายในร้านค้าทุกๆวันคริสต์มาสอีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่ากระโปรง 5,000 candy นี่ก็คือฟาร์มหน้าเลือดเหมือนกันนะ แต่ว่ากระโปรงเขาน่ารักนะคะ มันมีความเป็นโลลิต้าสมชื่อจริงๆเลยค่ะทุกคน มาต่อกันที่ตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คืออกเดียดัลลี่นะคะ กับเจ้าตัวอกมองเชอรีนั่นเองค่ะ ซึ่งอกเดียดัลลี่นะคะ ราคา 20,000 ขายตลอดเลยนะคะ ในร้านค้าใครอยากได้เนี่ยก็สามารถเก็บตังค์ซื้อได้เลย ส่วนอกมองเชอรีนะคะ ราคา 18,000 จะกลับมาขายในร้านค้าทุกๆเทศกาลวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ และ outfit hack ชิ้นถัดมานะคะ เป็นการผสมกันระหว่างอก Shadow Empress นะคะ กับเจ้าตัว Bow Powerful นั่นเองค่ะ ซึ่งอก Shadow Empress นะคะ ราคา 20,000 จะกลับมาขายทุกๆวันฮาโลวีนนะคะ ในร้านค้า Bow Powerful เนี่ยไม่สามารถเทรดได้นะคะทุกคน เพราะว่าน้องนะคะจะได้รับจากการหมุนวงล้อเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดอยากได้โบเนี่ยก็เลือกกล่องสีชมพูได้เลยนะคะ และของชิ้นถัดมานะคะ เป็นการผสมกันระหว่างแจ็คเก็ต Cliff Air นะคะ กับเจ้าตัว Fur Collar นะคะ ก็อันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าอ่านถูกไหม เอาเป็นว่าเจ้าตัวแจ็คเก็ตแล้วก็ fur นะคะ มาจากเทศกาลวันคริสต์มาสเหมือนกันเลยค่ะ หาได้ฟรีทั้งคู่นะคะ แล้วก็เทรดได้ทั้งคู่ แต่ว่าเจ้าตัวแจ็คเก็ตเนี่ยจะอยู่ในเทศกาลให้ของขวัญนะคะ แต่ว่าแจ็คเก็ตนะคะสามารถรับได้จากการเล่นการ give ของขวัญหรือว่าให้ของขวัญนั่นเองนะคะ ในส่วนของ fur เนี่ยไม่แน่ใจว่าในปีต่อๆไปจะยังมีอยู่ไหมนะคะ เรานะคะจะได้รับ fur จากการที่เราเนี่ยไปขอพรที่ต้นไม้คริสต์มาสเพื่อให้ซานต้าลงมาโปรยของขวัญนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันเลยนะคะว่าปีต่อๆไปจะมีไหมแต่ถ้าไม่มีก็สามารถหาเทรดได้นั่นเองค่ะ เรามาต่อกันชิ้นถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือการผสมกันระหว่างอก December Dream นะคะกับเจ้าตัวอก Winter Guardian อก December Dream นะคะ ราคา 18,000 ส่วนอก Winter Guardian เนี่ยราคา 24,000นะคะ ทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาขายทุกๆวันคริสต์มาสนะคะ ในร้านค้าก็สามารถเข้าไปในร้านเพื่อที่จะไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ ของชิ้นถัดมานะคะจะเป็นการผสมกันระหว่างเจ้าตัว Dress Darling Academia นะคะ อก Darling Valentina แล้วก็อก Dear Dolly นั่นเองค่ะ ซึ่ง Dress Darling Academia นะคะ สามารถเทรดได้แล้วก็รับได้ฟรีจากเทศกาลการ gift ของขวัญในวันคริสต์มาสนะคะ ล่าสุดนี้เลยเนาะได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวอก Darling Valentina เนี่ยราคา 23,500 นะคะ หาซื้อได้จากร้านค้าในเทศกาลวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ อก Dear Dolly นะคะ ราคา 20,000 ค่ะ จากร้านค้าเหมือนกันขายตลอดนะคะ สามารถเข้าไปซื้อได้ทุกเมื่อเลย ยังไงก็ทุกคนนะลองเล่น Toggle กันดูได้นะคะเผื่อจะเจออะไรที่สวยแล้วก็อาจจะแบบ mix and match ได้แบบสะพรึงกว่าเนาะอันนี้พี่ก็จะกดมาให้คร่าวๆนะคะ สามารถดูนะคะ แล้วก็นำไปแต่งตามได้เลยนั่นเองค่ะ และ Outfit Hack ชิ้นสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ Dress Opposite Attract นะคะ อก Winter Guardian แล้วก็ Coat December Dreams นั่นเองค่ะทุกคน อก Opposite Attract เนี่ยนะคะราคา 35,000นะค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ซื้อได้จากร้านค้าจะกลับมาขายทุกๆ เทศกาลวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ อก Winter Guardian นะคะราคา 24,000 จากร้านค้าเหมือนกันนะคะ ในวันคริสต์มาสและ Coat December Dream นะคะ ราคา 35,000อีกเช่นเดียวกันค่ะ จากร้านค้าวันคริสต์มาสเหมือนกันเลยนะคะเรียกได้ว่าก็ในเทศกาลวันคริสต์มาสก็มีของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของฟรีหรือว่าของซื้อเองก็ตามทีก็ถือได้ว่าหลังจากที่เราฟาร์ม candy มาเหนื่อยๆเนี่ยก็มาชดใช้กันนะคะหมายถึงว่ามาใช้ candy อะค่ะในเทศกาลคริสต์มาสกันต่อนะเอ้ยบอกเลยนะคะว่าไม่มีเก็บแน่นอนนะยังไงเนี่ยคะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะคะ คิดว่าคราวที่แล้วก็บอกว่าจะทำ Outfit Hack ลงให้เลยทีเดียวนะคะ2คลิปแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้จะพยายามลงให้ติดๆกันแล้วกันเนาะเพราะว่าไถ่โทษนะคะที่หายไปตั้ง 4 เดือนกันเลยทีเดียวนะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะทุกคน